กำลังน่ารักเลย เดี๋ยวกำลัง
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่พามาดูสมาชิกใหม่ของบ้านแม่กิ่งนะคะ เช้านี้เราได้รับสมาชิกใหม่เพิ่มอีก4ตัวค่ะ แม่พร้อมลูกน้อย แม่พร้อมลูกน้อยค่ะ
ไอ้ทองกวาว
แม่เขา แล้วก็ลูกน้อย3ตัวค่ะ พวกหนูมาอยู่กับแม่นะลูกนะ เดี๋ยวแม่จะดูแลแล้วก็ให้ความอบอุ่นกับพวกหนูเองนะลูกนะ ดูค่ะ โอ้ย ตะมุตะมิน้อยบ้านใหม่ เรามีตะมุตะมิน้อยเพิ่มอีก3ค่ะ พวกหนูขอเป็นขวัญใจ FC ด้วยคนนะคะ รักและเมตตาพวกหนูหน่อยนะคะ
ช่วยตั้งชื่อ
ถ้ากับแม่กิ่งยังไม่ได้ตั้งชื่อให้น้องนะคะ
ไม่ชื่อทองเกิดทองเกิด
แม่กิ่งยังไม่ได้ตั้งชื่อให้น้อง FC ช่วยตั้งชื่อให้น้องหน่อยนะคะ น่าจะมีตัวผู้1ตัวเมีย2ค่ะ
ยังไม่รู้
แต่ก็ยังไม่แน่ค่ะ ยังไม่ได้ดูชัดเจน ว่ายังไง ยังเห็นไม่ชัด มาก
ดูเล่นกัน
น่ารักน่าชังค่ะ น้องเป็นแมวจรมาค่ะ แล้วก็ แม่เขาเป็นแมวจรมา แล้วก็ไปอาศัย บ้านที่แม่กิ่งรู้จัก เขาอุ้มท้องมาอาศัยเขาแล้วก็ไปคลอดที่บ้านเขา แล้วพอคลอดที่บ้านเขาเสร็จ ทางบ้านเขาไม่มีกำลังที่จะเลี้ยงดูน้องได้ เขาก็เลยให้แม่กิ่งช่วยเอามาดูแล ตอนแรกแม่กิ่งก็ว่าจะไม่รับเพิ่มแล้ว เพราะว่า มันก็เยอะแล้ว แล้วงอกทีก็งอกหลายตัวเป็นเซต แม่กิ่งก็คิดหนักเหมือนกัน แต่ก็อดสงสารไม่ได้ เพราะว่า ลูกเขาก็ยังเล็ก ถ้าเกิดไม่เอามาก็ไม่รู้จะทำยังไง แม่กิ่งเองก็เลยต้องรับดูแลน้องไว้เองค่ะ ฝาก FC เมตตา ด้วยนะคะ น้องเพิ่งจะลืมตาค่ะ เด็กๆเพิ่งจะลืมตา น่าจะได้อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ
ติดนะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ที่เด็กๆคลอดออกมา แล้วแม่เขาก็น่ารักมากค่ะ ไม่ร้องไม่โวยวาย แต่แม่เขายังดูผอมอยู่ ก็คงจะไม่ได้กินอะไรเต็มที่อะค่ะ
ตะมุตะมิ
ฝากสมาชิกใหม่น้อยๆ ไว้กับ FC ด้วยนะคะ ช่วยตั้งชื่อให้แม่กิ่งหน่อยนะคะว่าจะให้น้องชื่ออะไรกันบ้าง แต่แม่เขาแม่กิ่งคิดว่าแม่จะตั้งชื่อให้ทองมาค่ะ แม่ทองมา ส่วนทางนี้ค่ะ ทางนี้นั่งลุ้นกันใหญ่ ว่าใครมาบ้านเราแม่ มีสมาชิกใหม่มาบ้านเรา พวกผมอยากเห็นจังเลยอยากเห็นน้องจังเลยใช่ไหมลูก สามกุมารของเราก็อยากเห็นน้องค่ะ
กินนมนะ
กินนมค่ะ แม่เขามีน้ำนมให้ลูกกินดีอยู่นะคะ
ครับให้ครับ
ขอบคุณที่รักและเมตตาเด็กๆนะคะ ฝากเด็กๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ โอ้ยกุมารน้อยหน้ามูทู่หลับไหลกันใหญ่เลย กินนมเสร็จแล้วค่ะ กินนมเสร็จแล้ว เด็กน้อยอาทิตย์หนึ่ง แต่ดูอ้วนท้วนมากเลยค่ะ แม่แสดงว่าแม่เขาน้ำนมดีมาก อู้ยบิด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 ใหญ่เลยลูก บิดใหญ่เลยเด็กๆ เฮ้ยเฮ้ย หน้าดำจมูกดำ เดี๋ยวแม่เช็ดหน้าให้นะลูกนะ เดี๋ยวแม่น้ำอุ่นเช็ดหน้าเช็ดตาให้นะ เนี่ยค่ะ ส่วนแม่มานอนสบายใจอยู่ตรงนี้ ทองมาให้นมลูกเสร็จแล้วก็มานอนสบายใจอยู่ตรงนี้ใช่ไหมลูก เนี่ยค่ะนอนกระดิกหาง ท่าทาง สบายใจค่ะ ทองมา ทองมาลูก ทองมา ฝาก FC รักและเมตตาเด็กๆด้วยนะคะ หวังว่าเด็กๆคงจะเป็นขวัญใจ FC เช่นเดียวกับ7กุมารนะคะ พวกหนูฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวกับ FC กับแม่ๆทุกท่านค่ะนะลูกนะ แม่กิ่งยังดูไม่ออกนะคะว่าไหนตัวไหนตัวเมียตัวผู้ ก็เดี๋ยวเอาไว้ให้น้องโตอีกสักนิดนึง ให้รู้เพศก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาตั้งชื่อกันนะคะ หรือไม่ก็ตั้งชื่อทิ้งไว้ก่อนก็ได้ค่ะ แม่จะได้ดูจะได้คัดเลือกกันดูว่าเราจะเอาชื่อไหนให้เด็กๆดี ขนเยอะมากค่ะ เป็นขนฟู ขนเยอะขนฟูมากเลยเด็กๆ ขอบพระคุณค่ะ